สบายดีพี่น้อง วันนี้เฮาก็มาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ อยู่โคกนี่แหละ หาดอกกระเจียว หากะปอม หาหยังก็ได้ หยังก็เอา บ่ฮู้ว่าสิได้หยังเนาะ ตามไปเบิ่งกัน ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้เนาะ เบิ่งถือเองได้บัดนี้ <coughs> นี่โคกกะตามป่าที่มื้อนี้ก็สิมีลมแหน่จักหน่อยเนาะ ลมบ่น้อยหลายๆ เติบอยู่ บรรยากาศก็ลม มีแดดมีลมก็บ่ฮ้อนแฮงปานใด กะปอมก็น่าสิออกอยู่ บ่ถึงกับว่าบ่แดด หาเบิ่ง ถ้าพ้อดอกกระเจียวก็เอาดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าแถวนี้แหละมีดอกกระเจียวนี่เนาะ ว่ามาก็เฮาก็หาเบิ่งไป โอ้ ว่าสิพ้อบ่พ้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ใจให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปซุมื้อเนาะ สิพยายามอัดลงตลอด คลิปเฮาก็อาจสิอัดดีแน่บ่ดีแน่ ถ่ายดีแน่บ่ดีแน่เนาะ ก็บ่ว่ากัน เพราะว่าก็ขอโทษขออภัย ฝูงงัวพี่น้อง งัวคนเนาะ งัวไผดอก โคกตามป่าเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งตอนหาอยู่หากิน บ่ฮู้ว่าสิได้เนาะ สิได้ตัดไปพุ้นแหละ เพราะว่าหากะมา ฮอดหนองปูหนองปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเก่า เพิ่นมากวาดปลา กวาดปลา แก้ปลา เอาง่ายๆ ก็ได้เนาะ เข้าใจง่ายๆ กะแต่ว่าเฮามื้อนี้เฮาบ่ได้มาแก้ บ่ได้มากวาดเนาะ เฮามาหาดอกกระเจียวกะปอม มาฮอดแถวนี้แหละ เพราะว่ามันมีน้ำมีใน มีน้ำมีหยัง ช่วงหน้าแล้งก็น้ำก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือก้นผาย นี่อากาศ เบิ่งเฮาไปหาดอกกระเจียว บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะ เพราะว่ามาก็มาสายด้วยแล้ว สวยอยู่ น้ำยังหลายพี่น้องเอ้ย น้ำคักอีหลี โอ้โห คือสิเย็นแต่บ่เย็นดอก เพราะว่ามันบ่มีกอบงกอนี่ กอหน่อไม้ นี่มาฮอดบ่อนเก่านี่ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาแบบหาดอกกระเจียวแล้ว โอ้ งัวควายก็หลายพี่น้อง โอ้ แต่บ่ฮู้ว่าสิทันบ่ทัน บ่ทันก็จั่งใดก็ลุ้นนำกันเนาะว่าสิทันบ่ทัน บ่ทันแล้วก็บ่ได้ ถ้าทันก็ได้ แต่นกเอี้ยงก็มี เอี้ยงโบง เอี้ยงใหญ่ เอี้ยงป่า เอี้ยงดอน มากับหมู่สองคนมื้อนี้ มาแม่ ฮะ ป่าบรรยากาศ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงกว่า 11 โมงแล้วบ่จัก งัวเพิ่น งัวเพิ่นดอก งัวไผหลายเลย ช่วงยามแล้งเขาก็ปล่อยเนาะ เพราะว่ามันหญ้าก็บ่ค่อยมี หญ้ามันก็หากินไปประมาณนี้แหละ หญ้าก็บ่ค่อยมีดอก กินใบไม้ใบตอกไป เพราะหญ้าหายาก โอเคเนาะ ไปเบิ่งพุ้นแหละ บาดนี้ ดอกกระเจียว เบิ่งข้างหน้า บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ เบิ่งนำกัน หายากพี่น้องเอ้ย เห็นเลยนะ ดอกนี้ดอกกำลังคักเด้นี่ ขุดเอาเด้ ไปขุดเอา เออ โอ้ ตัวงามเลยพี่น้อง ก็สิบ่แจ้งบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันแดด มันแสงว่าไง นี่ มาพี่น้อง โอ้ย สุดยอด แบบนี้แหละคักพี่น้อง มันกำลังอ่อน ว่าง่ายๆ กะนางอ่อนมัน แต่ว่าสิหายากนะ ถ้าบ่เบิ่ง ถ้าเบิ่งบ่คัก <coughs> สิยากอยู่ นี่ก็บ่ได้แล้ว นี่ก็แม่นบ่วะ นี่ก็เปอะ นี่ก็แม่นบ่เบิ่ง แม่นบ่พี่น้อง กระตาสิแม่นบ่ โอ้ แม่นบ่ โอ้โต โอ้ย ดอกกระเจียวสิได้ โอ้โต ไล่ถิ่มนะ ได้เลย นี่แม่นบ่ มันสิเป็นพ่นขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ถ้ามันขึ้นมาหลายก็ มันกำลังขึ้นมานะ มาหลายก็บ่ทันให้ละดอก นี่ก็ได้ บ่มีพี่น้องต้องหาคักๆเด้ หาบ่คักแน่บ่ได้ นี่แหละ ถามว่าแซ่บบ่มันก็ แซ่บอยู่พี่น้องเพราะว่าคนที่แบบบ่ค่อยกินได้กินโดนๆได้กินเทื่อนึงหั้นนะ ว่าซุมื้อนี้มันก็หายากเด้ กินกับหยังก็ได้นี่ มันบ่งามตัวใดท่าน เอาก็ได้ โอ้หลายที่น้องเอ้ยนี่ก็แม่นนะ ขึ้นนะก็ขึ้น ค่อยนี่ค่อยถอนเอาได้อยู่ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พอจะพี่น้อง แม่นบ่วะ แม่นบ่วะนะ หาไป บรรยากาศก็สิหาตามมันนี่แหละลงเกาะไปพี่น้องนะ ตามห่มตามเงามันก็มักออกอยู่ ดินแบบดินอ่อนๆนะมันมักออกมักขึ้น ดินอ่อนๆ โอ้หน้าหมอ แดงอยู่พี่น้องสองดอกนี่เลย เจียวแดงมันจะมีสองแบบพี่น้องแดงกับขาว นี่ได้ขุดเอาเลย เห็นปะ มาประมาณนี้แหละ นี่ เห็นปะ สองอันพอได้นี่ นี่ก็กำลังขึ้นมานะ โอ้ อ้าว มีด ผ้าถึก ถึก ขาดเครื่อง เอาเนาะไปตอน ไปรุ่นนำกันพี่น้องตอนนั้นพูดแหละ ว่าสิได้หน่อยได้หลายเนาะเพราะว่าเขาก็สิหาเรื่อยๆ พยายามหาเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งเนาะว่าสิจะไปติดตามเบิ่งว่ามัน สรุปตอนนั่นพูดแหละว่าสิได้หน่อยได้หลายทำไรเนาะ สำหรับนี่ก็ ติดตามตอนนั้นพูดเด้อสรุปพูดแหละ
เมาซ่าเมาแดด
มาแดด โอ้ยพี่น้องหลังจาก หามาแล้วเนาะน่ะ กระเจียวก็ได้ทำนี่แหละบ่น้อยบ่หลาย ก็ พอสมควรอยู่ ก็บ่หลายปานใดดอก รวมง่ายมันจะคือหลาย ช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วเด้บัดนี้ กินง่ายอยู่เถียงเพิ่นเนาะ ข้าวบ่ได้หยังกินนะ เพราะว่ามาหาดอกกระเจียวอย่างเดียว ดอกกระปอมก็บ่พ้อ มันก้มหน้าก้มตาเนาะ อากาศตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย กินข้าว ข้าวกินน้ำ นี่เพิ่นสิเฮ็ดสวนบ่ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะ ฮั้วข้างในสิปลูกผักปลูกหญ้าบ่จัก สิปลูกหยังบ่ฮู้ อันนี้ก็คอกไก่ บ่แม่นเถียง แม่นเถียงอันนี้ได้นี่ เถียงเขาเจ้า งัวควายก็เซาฮ่มเลยน่ะ มันฮ้อนแดดแล้ว งัวก็เลย โอ้ ลมก็ลมพี่น้องมันนะ ลมคักบ่ ลม ลมป่ามันมิด ดอกกระเจียวเฮา ตอนแลงก็ไปหาไม้เนาะ เพราะว่าอยู่ทางเหนือ โอ้ย เบิ่งกะล่าง คนลุ่มกะล่างก่อน ครับ ตอนนี้ก็มีไฟไหม้ เบิ่งเถียง นี่เถียง ครับว่า ขึ้นไปกินข้าวอยู่นี่แหละมื้อนี้พี่น้อง กินน้ำอยู่นี่ กินข้าวกินน้ำอิ่มก็คันเมือ งัวควาย สรุปก็ได้ดอกกระเจียวเท่านี้เนาะน้อง พี่น้องเนาะ หากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ เบิ่ง ข้าวเที่ยงนำพี่น้องบัดนี้ หลังจากได้ดอกกระเจียวมาแล้วเนาะ บ่ได้ล้าง บ่เห็นเนาะ
เยิบ
บ่ได้ล้างได้หยังดอก นี่ แจ่ว อากาศเที่ยงเย็นพี่น้องเอ้ย มุงหญ้า มุงหญ้าเลยนี่ สุดยอด มาเด้อ มาเด้อ <coughs> หากินได้ดอกงามๆ
เยิบๆ นะครับ ตั้งใจนะครับ
เยิบๆ เลย
สายกิน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงกันเด้อ กินอยู่นาโคกมื้อนี้มาหาดอกกระเจียว กินอยู่เถียง เถียงไผก็บ่ฮู้ดอกกินซื่อๆ เถียงเพิ่น
ใช้บ้านโพนผาง
บ้านโพนผาง
มื้อนี้ก็ขี่ม้ามา ขี่แบบม้าดาว กาม้าดาว แซ่บเลย
แซ่บบ่ กินข้าวกับแจ่วกับดอกกระเจียวก็แซ่บพี่น้องกินข้าวป่า ของหาเนาะบ่ได้ซื้อได้หยัง กินเบิดนี่ได้บ่
ได้ตัวนี้ มันหวาน
แซ่บพี่น้อง หวาน กินแล้วก็สินอนจักเซาเมื่อยจักเล็กจักน้อย ก็สิพากันไปหาต่อแต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะเพราะว่า อันดอกกระเจียวนี่ก็บ่ได้มาง่ายพี่น้องถ้าบ่ฮู้แบบบ่อนมันออกบ่ฮู้แบบ บ่อนมันออกก็บ่ได้ หาเมื่อยซื่อๆ อันนี้ฮู้ว่ามันออกแล้วพากันมาเอาซื่อนี่ก็ บ่ทันไปได้งัวกิน งัวกินนำ งัวเมื่อกี้นี่นะ ถ้าเฮามาแต่เช้าก็ได้อยู่ นี่เฮามาก็สายแล้ว ได้ประมาณนี้อะ น้ำก็ใสใส โอเคเนาะพี่น้องเนาะ การสรุป คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้เนาะกินข้าวก่อน ใครเข้ามาก็ฝาก คือเก่าแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ พยายามเฮ็ดคลิปให้ดีๆ